สบายดีพี่น้อง ครับ ตามพี่รู้ปะ กำลังจะทำกับ แม่เดียดเสร็จโคกแล้ว กำลังสิผัดกะเพราพี่น้อง ต้องสั่งนะ ไข่เจียวนั่นแหละจะได้กินด้วยกัน
ทำไมดูนี่
เป็นสั่งไหมนะ หมูพี่น้องสามบาทสี่สิบบาทเนี่ยหมูนี่นะ ใส่กะเพราเยอะๆนี่ไง
แม่น้อยจัง
น้องเส้นตำพริก ระวังเขาตาจะคล้องด้วย
เอาพริกมาใส่
ตามไม่ดีแล้วกระเด็นเข้าตา คุณพ่อกำลังจะทอดไข่ จะสิกินยังนะลุงหายยัง อย่าอย่าอย่าไปใส่ร้ายเด้อ นี่โรตีอันนี้ อืม
ตามที่
ตามพริกคุกคักคุกคักน่ะ วันนี้ซื้อน้ำปลามาแล้วนะซื้อปลารส แกมกำลังล้างห้องน้ำสวยกันหลายคน ว่าเนี่ยอันนี้ใช่ไหมที่น้องน้ำชอบกินนะลุง ยี่สิบสี่บาทนะ ทอดไข่ก่อน ใช้น้ำมันหมูนะคะ น้ำมันพืชแพง ซื้อแก้วมาใหม่ มันมีหอมใหญ่เนอะลุง มีหอมใหญ่ใส่ ไข่เจียว ใช้ไม่ได้เพราะว่าน้ำไม่อาบน้ำอยู่ โอ้โห พี่น้องป้องฝ่าย กรอบนอกนุ่มในนะลุง
ได้เลย
สี่ฟองใช่ไหม
จ้ะ
ฟองละห้าบาทพี่น้องเอ้ย เบอร์ศูนย์นะคะใหญ่สุดแล้ว รีบทำรีบกินเดี๋ยวไฟดับ <laughs> มันอยู่ฝั่งลาวนะพี่น้อง มืดมากแล้วมันดับบ่ได้ไฟกันอยู่กันอยู่บ้านนะ อันนี้ท่านบ่นั่นบ่ดับมันลงเนาะ
ได้
บ้านเฮาบ่ดับดอกน้ำลงนั่นน่ะ
ถ้ามัน ถ้ามันมีอะไร ทำมัน มีต้นไม้ล้มทับอะไรก็มันไม่ดับ
ดับ ถ้าอยู่ลาวนะครึ่งวัน หนึ่งวันหนึ่งคืนนั่นแหละ
นี่ไม่ดับแล้ว เพราะมันมีล้มต้นไม้ล้มทับสายไฟนะ
ของจะเน่าหมดเวลา
ไหลหรือยัง
เบิ่งใกล้ๆก่อน
นั่นแหละ
กรอบนอกนุ่มใน เอ่อ
เอาไปแล้วเอาไปไหน อะไรนั่นปุ๋ยว้าย
ขี้งัวขี้งัว เพิ่นว่าว่าถ้าถ้าอยากให้ทอดไข่ให้ฟูนะเขาจะว่าใส่น้ำมะนาวนะ
ลำบาก มันอ่อนเกิน
บอก
มันฟูแต่มันอ่อน
อืม
อ่อนแล้วมันจะนั่นยาก
อืม
กลับยาก ถ้าฟูก็ต้องทอดแบบน้อยๆธรรมดา
กรอบนอกนุ่มใน
มันฟูมองไปมันจะได้เยอะ
อืม ใส่น้ำมันหมูนะพี่น้องนะเพราะว่าน้ำมันพืชเนาะน่ะแพงแห้ง ขวดละหกสิบห้าบาท ทอดไข่ได้สวยมากเลย ข้าวเห็ดกินพ้นสิมาแล้ว ว่าสิไปหาเห็ดว่าพ้นสิมาอีกแล้วโอ๊ย เพื่อนนั่นแม่น้ำจะได้มาขายนะลุง อืมลวกมาขายอย่างดีเลย สบายดีเลยพี่น้อง ฝนจะมาอีกแล้วพี่น้องจ๋า พี่ค่ะบอก เอ่อพี่อะไรวะ พี่บ้านตะกอนนะลุง ยายผู้หญิงอ่ะ ยายหมวย น้องครับ งานศพตั้งที่วัดเลย น้องพี่สาวของเขา ไปเจอ ที่ตลาด สวยสวยครับ น้ำเลยค่ะ ได้เอาหมูลงเอาหมูลงต่อก่อน เอาปิดน้ำบอก ปิดก่อน พริกลงไปจ้ะพี่น้องจ้า
หมูลงไป
หมูลงไปค่ะ
เผ็ดไหมเนี่ย
จามปุยจามพายแล้ว
มาใส่เครื่อง ที่นิดหน่อย
โอ้ย
อ่า
น้ำตาลลงไป รสฝาเขียวจ้ะโอ้ย
ก็ ซีอิ๊วดำ
มื้อนี้บ่มีหมักถั่วพี่น้องเอ้ยตลาดนัดก็บ่มีหมักถั่วมื้อนี้บ่เห็น
แล้วก็นี่ซอสหอย
เขาบอกว่าเน้นๆซอสหอยจะได้อร่อย นี่พี่น้องจ้าไข่เจียวของน้องเท็นเนาะกรอบนอกนุ่มในนะคะ เนื้อน้อยใส่ใส่น้ำไม่เยอะใช่ไหมลุง
อืมมันน้อยมันไม่เป็นไรซอส
นี่รอกะเพราลงเนาะพี่น้องจ้า มันไก่
อืม
ใส่น้ำไม่เยอะน้องพ่อน้องเท็นบอกหมูมันน้อยไง
ครับ
หมูสองถุงพี่น้องถุงละสามบาทเนาะสี่สิบบาทได้หมูนี่นะ
สิบบาทแค่นี้เอง
อืมนิดเดียวเอง แซ่บผลนะ โอ้เยอะ
เออ
กะเพราลงงั้นอ่ะ
มันเผ็ด
อืม แซ่บแน่นอนพี่น้องปองไป อืม ผัดกะเพราหมูไข่เจียวเนาะกรอบๆพี่น้องกลางคือยาวซะตอนนั้นลุง <laughs> มอนี่กัสเซล่าเด้อพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์นะขอบคุณทุกเมนทุกกำลังใจเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ยสบายดีสบายดี ขอบคุณพี่น้ำฟ้าหลายๆเด้อเมื่อวานให้ค่าเบี้ยพ่อน้องเท็นเนาะ
ครับผมขอบคุณครับ
อยู่ดีมีแฮงนะพี่เด้อสวยๆรวยๆกว่าเก่าจ้าไปแล้วสบายด
สวัสดีครับผม
ี